ารเหนือวันนี้เสนอ แกงมะหนุนใส่กระดูกหมูเจ้า แกงมะหนุนอ่อน แกงขนุนอ่อนมาจากสวนนายกบนะคะ เดือดปุดๆแล้ว พร้อมใส่ผักแล้วจ้า ใส่ผักลงไป ชะอม กระปู ใส่เยอะๆหอมๆ ผักชีต้นหอม หอมขนาดเจ้าเหมาะขนาด ลำแต้ลำว่า แกงขนุนอ่อนจ้า ใส่กระดูกหมูใส่หมูสามชั้น พร้อมเสิร์ฟแล้ว นี่เลยจ้า ยั่วๆเลยจ้า ลำแต้ๆนะเจ้า ลำแต้ลำว่าลำขนาด หอมไปถึงปากซอยเลยเจ้า พร้อมเสิร์ฟแล้วเจ้า แกงขนุนใส่กระดูก ใส่หมูสามชั้น รสเด็ดอีกแล้วอาหารเหนือวันนี้ของช่องณรงค์เสิร์ฟคู่กับปลาสลิดทอดบางบอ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  <laughs> นี่ปลาสลิดเจ้าอร่อย แค่นี้ก็มีข้าวเหนียวด้วยนะคะทุกคน ไปกินก่อนแล้วนะไม่รอแล้ว